สวัสดีจ้า มาพบกับน้องอ้อนมาใส่กุ้งเหมือนเดิมนะจ้า มาแล้วจ้าหลังแรก เอ้าไม่ ใส่ใหม่ก่อนเด้อจ้า ไปจ้าต่อหลังที่สองน้องอ้อนก็มานำพ่อเด้อจ้าหลังที่สองให้พ่อใส่ ว่า
มาครับ สวัสดีครับผม ใส่งูน้องกุ้งครับ หลังแรกลูกสาวใส่ หลังสองพ่อใส่เองครับ มึงว่าไผสิใส่หมานก็กันครับพี่น้อง ลูกสาวกับพ่อ ไผสิหมานก็ไผ โอ้ พ่อถึงลงเลิกๆนี่แหละ มาครับหลังต่อไปครับให้น้องออนใส่ครับ
หลังที่สามเด้อจ้า เดี๋ยวมื้ออื่นเอาชนะพ่อให้ได้เด้อจ้า ถ้าลุ้นเด้อพี่น้อง ใส่ก่อน
ครับ พาน้องออนมาหัดใส่กุ้งครับพี่น้อง ใส่แข่งกันครับ ใส่สลับกันไป ละดางละดางครับ มืออื่นยังพยายามเบิ่งว่า
เด้อ
ไผสิมันก็ไผครับพี่น้อง
ไปจ้า เอาเกือบเฮีย <laughs> ไปจ้าหลังที่สี่จ้า ไป มาเด้อจ้าหลังที่สี่ ไป ลงไปเด้อจ้า ไปจ้า ไปต่อจ้าหลังที่ห้า ใส่เกือบก่อน ไปจ้า ไปต่อจ้า ไป ได้แล้วบ่ มาจ้าหลังที่ห้า นี่เด้อ นี่จ้ะ หลังต่อไป ใส่ลงไปด้วยจ้า โอ้ ไปต่อ ไปต่อจ้าหลังยก ไปไป ไป <laughs> ก็ถ่ายกันแหละ
มารอบนี้เป็น ตาของพ่อแล้ว ตัวเถอะเบิ่งเด้อเดี๋ยวพ่อสิ ใส่ให้ได้หลายกว่าโต มันแท้มืออื่น ไปต่อหลังเจ็ดครับ ถ้าเบิ่งลูกสาวก็พอ ไผสิหมานกว่ากันมื้ออื่นเช้า
คอยต้องได้เขาต้องได้ ไปลงไป ไปจ้ะ หลังต่อไปหลังที่10สุดท้าย ไปพี่น้อง ไป เด้อ อันที่10อันนี้บ่มีใหม่ใหม่มันเสีย ใส่อันนี้เอาจื้อเอานะพี่น้อง ไป ใส่ลงไป ไปแล้วจ้า เมื่อแล้วพี่น้อง ต้องมายามด้วยจ้าบ๊ายบายจ้า
มามื้อนี้ได้เวลายามน้องกุ้งแล้วครับ ตอนเช้าๆครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าครับผม เสียดายครับ น้องอ้อนบ่ได้มาครับมื้อนี้ ตอนเช้าเพราะว่าน้องอ้อนไปโรงเรียนครับ เพราะว่าเมื่อวานน้องอ่อนมาใส่สลับกับพ่อไว้ บ่เป็นหยังครับ พ่อยามผู้เดียวก็ได้ นี่ครับหลังแรก มาเบิ่งหลังแรกแห่งมันครับ เป็นหลังของน้องอ่อนใส่แล้วครับ มาลุ้นหลังแรกกันเลยครับ เป็นหลังของน้องอ้อน น้องอ้อนกับพ่อเขาสิใส่มันได้หลายกว่ากันครับ ไปจะมันกว่ากัน เบิ่งครับผม ป๊าบป๊าด ถือปลากระเดือด ปลากระเดือดครับพี่น้อง ปลากระเดือดหลาย กับปูก็มี กุ้งมีก็บ่หลายครับ แต่ว่าก็ เอาคือเก่าครับพี่น้อง ครับ แต่ว่าจะ เก็บ ไปที่อยู่บ้านพุ่นนะครับ นี่แหละครับหลังของน้องอ้อน มีกระปู3ตัวกับปลากระเดิด ไปถ้าเบิ่งรุ่นของพ่อบัดนี้หลังที่2มารุ่นหลังของพ่อบัดนี้ครับ มา พ่อสิใส่เล็กจักหน่อย เบิ่งว่าไผสิหมานกว่ากันครับ อันก็พอ ปึ๊บ พอสิหมานกับน้องอ่อนมาเนาะ เอาของพอ บ่มีหยังเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่แมงตับเต่าครับ เนี่ย ได้แมงตับ เต่า กุ้งก็บ่มีครับพี่น้อง สู้น้องอันบ่ได้เลยน้องอันได้กระปู3ตัว โอ้เสียดายเด้น้องอันบ่มา ยามนำ มันคือสิดีใจว่าเพิ่นได้หลายกว่าพอ นะครับ ครับพยายามหลังต่อไปหลังต่อไปนี่ก็เป็นของน้องอันนะครับ มาเบิ่งหลังของน้องออนครับ หลังที่3หลังที่3ที่4ที่5ก็เป็นน้องออนใส่เบิดครับ ลุ้นครับลุ้นปึ๊บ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  มีหรือเปล่า มีกบครับพี่น้อง กบน้อยหนึ่งตัว กับแมงตับเต่า บ่หลายตัว แต่ว่ากุ้งคือบ่มีแท้ กุ้งบ่มีเลยครับพี่น้อง ถือกุ้งบ่หลายตัวถือเขาแต่กบน้อยครับ ตัวน้องอ่อนกับมันกบเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ มาหลังที่4ครับ หลังนี้ก็เป็นของน้องอ่อนคือเก่าครับ มา มีอะไรหรือเปล่า กระปู มีแมงตับเต่ามีกระปูครับ กุ้งก็มีบ่หลาย มันดับเบิดแล้วบ่น้อพี่น้องกุ้ง ได้บ่หลายครับกุ้ง ส่วนมากจะเป็นกระปู ต้อง สิได้แก้มือใหม่อยู่ดอกครับบัดนี้ ใส่กุ้งบ่ค่อยมีกุ้งมีแต่กระปู สงสัยสิไปแก้มืออยู่หนองใหม่พู้นแหละ นะครับ ตอนหลังที่5ครับ หลังที่5นี่ก็เป็นของน้องอ่อนใส่คือเก่าครับ ดอกบัวยามเช้าครับพี่น้อง บานงามๆ มาเบิ่งน้องปุ๊ หลังที่5หลังที่5ปึ๊บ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  ฟับ โอ้ย ถือแต่ปลาขาวหน่อยปลาเค็งหน่อยแม่งตับเต่า กุ้งไปใส่เบิดกุ้ง กุ้งไปใส่เบิดแล้ว ปลาขาวหน่อยครับพี่น้อง กุ้งหายไปไหน ไป รอบนี้เป็นของพ่อได้บาดนี้ ไปลุ้นเบิ่งของพ่อครับ มารอบนี้ เป็นของพ่อใส่ครับ เห็นแต่หลังกระปูขาวๆแวบๆครับ มีกุ้งบ่น้อ พอได้อ้าง น้องอ่อนอยู่บ่ กุ้งก็บ่ค่อยมีครับ เจอแต่ แมงตับเต่า นี่ กระปูกับแมงตับเต่า ลุ้นหลังต่อไปครับ มาหลังนี้เป็นหลังของพ่อใส่ครับ อึบชึบชึบชึบมีกุ้งไหม กุ้งบ่มีแล้วครับพี่น้อง สงสัยมันสิดับเบิดแล้ว บ่ถืกเลยครับบ่ถืกเลย มื้อแลงนี่น้องอ้อนมาต้องเรียนสิว่าแนวใดเนาะ หมานบ่ว่าสิว่าไผหมานกว่ากัน สุดท้ายก็ บ่มีไผหมาน เสมอกันครับ เหลืออีก2หลังครับหลังที่8กับหลังที่9เป็นของน้องอ้อนใส่ ไปเบิ่งครับ หลังที่9หลังที่9ครับ อุ้ย พึบพับ โอ้หลังนี่เจอของแท้แล้วพี่น้อง คักขนาด เสียบหัวปูรูเลย ปาด งูพี่น้องงู หมุนออกจนว่าขาดแต่ว่าออกก็บ่ได้ เขาไปกินอีหยังล่ะ เนี่ย หลังที่เก้า จับดึงออกแล้วล่ะครับพี่น้องมันตายแล้ว มันตายแล้ว อุ้ย ว้าย เอากินไปนี่ละ บ่ได้มาเลยมื้อนี้ สิได้กินแต่กระปูนี่บ่จัก สงสัยสิบ่ได้ กินก้อยกุ้งแล้ว บ่หมานครับ มันเบิดบ่หรือมันบ่มีบ่หรือเหยื่อเฮามันบ่ดีก็บ่รู้ แบบนี้จะต้องได้เฮ็ดปรุงเหยื่อใหม่ล่ะครับ โอ้หลังนี้ เห็นแต่ท้องกับปูครับสองสามตัว หลังสุดท้ายครับผมหลังสุดท้ายยังไม่มีใหม่เด้อ เป็นน้องหนออ่อนใส่ ปึ๊บปึ๊บ นี่กระปู มี งูพร้อม นี่หอดบักหอยเซอรี่ตัวหนึ่งหน่วยหนึ่ง เอาแล้วเอาแล้ว จะไปกินข้าวกับ จี้กระปูมาจาก <laughs> มา เอางูออกซะก่อนแล้วอันนี้ โอ้ย งูจะเข้าไปยังเนาะ กินลงน้ำ แดดกำลังออกครับพี่น้อง กำลังจะแจ้ง โอ้ย นี่แหละครับหลังสุดท้าย ถือหลายกระมูแน่ กุ้งก็มี กุ้งก็บ่ค่อยถือดอกครับพี่น้องแต่ว่า ถือแต่กระปู มื้อนี้คือสิบ่ได้กินก้อยกุ้งดอกครับ สิได้กินจี้กระปูแทน แล้วก็ ขอบคุณทุกคนนะครับเด้อที่ติดตามรับชม สวัสดีครับผมขอบคุณอีกเทื่อนึงครับ